วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาพูด ในหัวข้อเรื่อง การยกระดับจิตวิญญาณสู่มิติที่ 5 วันที่ 16 พย. 2566 ซึ่งลุงก็ไปรับฟังมานะครับปกติแล้วลุงไม่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ เพราะคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตอนที่ยังไม่ได้ฟังด้วยซ้ำไป ว่ามิติที่ 5 เนี่ยนะครับน่าจะไม่ใช่ มิติ ที่อยู่ในภพภูมิที่ลุงเข้าใจนะ และมันก็เป็นความจริงเพราะวันนี้ลุงก็พยายามนะครับเปิดใจยอมรับฟังคลิปที่มี พ่อครูแม่ครูทั้งหลายเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องการยกระดับจิตวิญญาณสู่มิติที่ 5 แล้วก็อยากจะนำเสนอเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดกันอยู่เนี่ย มันเป็นปรัชญาและความรู้ที่ได้มาจาก ฝรั่งหรือพวกปฏิบัติธรรม จากทิศตะวันตกซึ่งไม่มีความเข้าใจในพระปรมัตถธรรม นะครับ คือพระธรรมเนี่ยนะครับ หรือพระโพธิญาณเนี่ยความญาณปัญญาญาณอย่างรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้สติปัญญาพื้นๆเนี่ย ในหลักปรัชญาตะวันตกเนี่ยตีความไม่ได้นะครับ มันจะต้องเกิดจากการรับฟังธรรมนะครับฟังธรรมที่มีอยู่ในคำสอนของทางศาสนาพุทธ แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ให้ได้ผลตามที่รู้เท่านั้นนะถึงจะเข้าใจได้เองเรียกว่าเป็นปัจเจเวทนะครับ หาไม่แล้วเนี่ยการไปใช้จินตนาการใช้เหตุผลทั่วๆไปมานึกคิดกันหรือแม้กระทั่งใช้เหตุผลของเอเลี่ยนต่างดาว มาทำให้เกิดศรัทธาเนี่ยมันก็ไม่ถูกเพราะว่าตัวเอเลี่ยนเองบางทีก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองเกิดขึ้นมาได้ยังไง นะครับ แล้วก็ตัวเองจะไปไหนต่อ <laughs> ทำนองเนี้ยนะเอเลี่ยนเองก็ยังไม่เข้าใจเลยนะลุงก็เลยอยากจะบอกว่าในคลิปนี้นะใครก็ตามแต่ที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ยก็ลองรับฟังดูนะครับเพราะว่าเช้าเนี่ยที่ลุงฟังเนี่ย ลุงเพิ่งเข้าใจอ่ะความหมายของ พ่อหมอแม่หมอทั้งหลายที่พูดถึงมิติที่5หรือชาวแสงอ่ะ light worker นะครับที่พยายามจะยกระดับจิตวิญญาณจากมิติที่3คือกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ย <laughs> นะครับเข้าไปสู่ ความเป็นมิติที่5ในความหมายของที่ลุงรับฟังมาจากเมื่อเช้านี้ในคลิปลุงไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นใครนะครับ ก็หมายถึงว่าเห็นกายในกายเห็นเทวดาประจำตัวนี่ความผิดข้อแรก คือเขาบอกว่าเขาสอนว่าปฏิบัติตามนี้แล้วนะ ไปสวดมนต์อ้อนวอนไปอธิษฐานจิตนะครับไปเผยแพร่ความรักทำให้จิตใจมีเมตตาใช้เมตตาอย่างเดียวสุดที่จะประมาณนะครับรักผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข นะครับอันนี้นะครับจะทำให้เกิดความการยกระดับจิตเนี่ยของเราเนี่ยให้เข้าสู่มิติที่5คือเห็นเทวดาประจำตัวอันนี้ก็ผิดแล้วนะครับ การที่จะเห็นเทวดาประจำตัวเนี่ยมันจะต้อง ใช้ อายตนะในองค์ฌาน นะครับคือต้องเข้าเจริญฌานสมาเจริญฌานนะครับให้ได้อย่างน้อยฌานสี่ หรือไม่ก็เป็นปฐมฌานก็ได้แต่ว่าปฐมฌานนี้จะไม่เห็นเทวดาประจำตัวนะครับจะได้แค่รูปซึ่งเป็นลักษณะอื่นๆเช่นเป็นพลังงานเป็นกลิ่นหรือเป็นแสงหรือเป็นเสียงเท่านั้นเองจะไม่เห็นตัวองค์เทวดาจริงๆนะครับ ถ้าจะเห็นจริงๆก็ต้องใช้อายตนะ ในกายทิพย์ของเราเองนะครับที่อยู่ในกายซ้อนกายไม่ใช่เทวดาประจำตัวนะ ที่อยู่ในกายซ้อนกายคือกายละเอียดของเรา เราในที่นี้ก็ไม่ใช่เรานะ เราในที่นี้ก็คือผลจากการ ปรุงแต่งของจิตและเจตสิกนะครับตามหลักปกิจจสุปบาทนะทำให้เกิดอะไรทำให้เกิดเวทนาสัญญาสังขารสังขารที่การนึกคิดเนี่ยนะแล้วก็วิญญาณรวมๆกันแล้วเนี่ยสังขารห้าเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตในภพภูมิปัจจุบันและก็ในภพภูมิอื่นด้วยนะครับขันธ์ห้านี้นอกจากจะมีอยู่ที่กายหยาบแล้วก็ยังไปอยู่ที่กายละเอียดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ การที่เราจะเห็นกายละเอียดของเราที่เป็นอยู่ในร่างกายได้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องปฏิบัติธรรมให้ได้ฌานสี่ ถึงจะเห็นได้โดยใช้อายตนะไม่ใช่ใช้แค่ว่ารูปกลิ่นแล้วก็แสงสีเสียงแล้วมาเหมารวมว่านี่คือกายละเอียดหรือกายหยาบของเรามันไม่ใช่นะครับเพราะว่ากายคำว่ากายเนี่ยกายทิพย์หรือกายละเอียดเนี่ยมันยังมีกายอยู่นะ ยังมีรูปอยู่นะครับยังมีรูปอยู่นะแต่รูปเนี่ยเป็นรูปของความละเอียดซึ่งสามารถที่จะ ล่องลอยหรือทะลุผ่านวัตถุที่สสารได้ทำนองนี้นะครับคนไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เข้าใจแล้วก็เมื่อเราอยู่ในภาวะของกายละเอียดแล้วเนี่ยเวทนาหรือความรู้สึกต่างๆเนี่ยนะครับทางอายตนะทั้ง6เนี่ยในกายหยาบเราจะรับไม่ได้นะ ต่อให้ใครเอาปืนมายิงเอามีดมาตัดศีรษะเราเนี่ยตัดคอเราเนี่ยนะเราก็ไม่รู้สึกเจ็บเลย เพราะว่าอายตนะหลักเนี่ยมันไปอยู่ที่กายละเอียดหมดแล้ว หลักการง่ายๆพิสูจน์ง่ายๆคือว่าเราถอน เลื่อนเรียกว่าเลื่อนกายทิพย์ของเราเนี่ยขึ้นมาจากกายเนื้อประมาณ1 เซนติเมตร เวทนาทั้งหมดหายเลย นะครับไม่มีความรู้สึก หรือรับ ผัสสะที่เป็นกายเนื้อไม่ได้เลย นะครับสิ่งเหล่านี้แหละจะมีอยู่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นแต่ว่าระยะหลังๆก็มีคนไปอ่านตำราของฝรั่งมาฝรั่งนี่ไม่เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณนะ จิตก็ยังไม่รู้ว่าจิตคืออะไรนะวิญญาณก็ยังไม่รู้คือวิญญาณคืออะไรนะครับฌานก็ไม่รู้ญาณยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย นะแล้วก็มีบางคนนะไม่มีความรู้เรื่องฌานก็ไปบอกว่าญาณนี่เป็นฌาน <laughs> ฌานคือการเพ่งในอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใด นะครับญาณก็คือปัญญานะครับหรือความรู้ที่เกิดจากการเพ่งนั้นๆนะครับปกติเราเรียกว่าวิปัสสนาญาณนะครับซึ่งมันเกิดจากการทำสัมมาสมาธิสมาธิถูกต้องสัมมาสมาธิถูกต้องคือจะเกิดปัญญาญาณ ปัญญาญาณเนี่ย เป็นนามธรรมนะครับ ส่วน ฌานเนี่ยทำให้เกิดเห็นรูปต่างๆเนี่ยนะครับเป็นรูปธรรมนะต่างกันกายสังขารที่เป็นกายละเอียดก็เป็นรูปธรรม คือสามารถที่จะเห็นได้โดยอายตนะทางใจในเรื่องทางมานมัสการทางมนสิการนะครับทางใจทางจิตนะครับเห็นได้ ก็ต้องอาศัยอายตนะที่เป็นทิพย์ นะทีนี้ก็ยังมีในนั้นน่ะในคลิปที่ลุงฟังเมื่อเช้านี้ก็ยังมี บรรดาผู้ศรัทธาซึ่งส่วนมากแล้วเกือบจะ 100% พวกเธอทั้งหลายเป็นผู้หญิงนะ คือผู้หญิงเนี่ยเชื่อง่ายใครบอกอะไรก็เชื่อทั้งหมดหัวอ่อนนะครับ ก็บอกว่าบางทีก็ถามครูแบบแปลกๆเช่นว่าเราให้ความรักเมตตาสุดจะประมาณแก่ผู้อื่นแล้วเนี่ยเราจะเป็นต้องพลีกายให้แก่ผู้อื่นไหมลุงฟังแล้วลุงก็สะดุ้งนะครับเอา มันกลายเป็นเรื่องของอย่างนี้ไปแล้วพลีกายนี่คืออะไร นะครับมันมีหลายถ้ามันไม่ประมาณคือคุณพลีได้ทุกอย่างใช่ไหม นะครับอันนี้ผิดแล้วนะครับมันต้องรู้จักประมาณนะครับรู้จักความเหมาะสมเหมาะควรว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิด้วยความเห็นถูกในการปฏิบัติธรรมนะครับไม่ใช่ว่าพอปักใจเชื่ออย่างนี้แล้วครูสอนว่า ให้ใช้ความรัก ไม่มีประมาณแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ทำเลยต่างๆเนี่ยนะโดยที่เราไม่รู้ผลลัพธ์ของมันว่ามันให้ผลอย่างไรต่างๆดีต่อตัวเราเองหรือไม่เราไม่เข้าใจจิตของเราเองเราไม่เข้าใจ วิญญาณนะครับ เราไม่เข้าใจคำว่ากายทิพย์นะแต่เราอยากได้ เทวดานะเทวดานี่มีอยู่ทั่วไปนะครับเทวดาท่านก็เป็นสิ่งมีชีวิตในภพภูมิอื่นนั่นแหละ ตัวเราเองเมื่อเราทำกรรมดีแล้วจุติไปแล้วก็เป็นเทวดาเหมือนกันเราจะเป็นพรหมอรูปพรหมก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเสียชีวิตในขณะที่จิตเราเนี่ยหรือสมาธิเราเนี่ยดำดิ่งหรือจดจ่อในอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดถ้าเป็นอารมณ์ของรูปฌานก็เป็นรูปพรหมถ้าเป็นอารมณ์ของอรูปฌานก็เป็นอรูปพรหมมันก็มีเท่านี้เองนะครับ สิ่งทั้งหมดเนี่ยในภพภูมิ31ภพภูมิเนี่ยมันเป็นอุปทานทั้งนั้นอ่ะ มันเป็นการปรุงแต่งนะครับของ อวิชชาหรืออาสวะกิเลสนะครับ แล้วก็ กุศลกรรมซึ่งเป็นกุศลระดับทางโลกนะยังไม่หลุดพ้นหรอกนะครับมันก็เวียนว่ายอยู่ในภพภูมิทั้ง31นั่นแหละ เป็นเรื่องของอุปทานทั้งนั้นถ้าถอดถอนอุปทานได้ภพภูมิเหล่านี้ก็จะหายไป ดังที่ลุงเคยพูดไว้แล้วว่าในภพภูมิของพระนิพพานนั้นไม่มีเลยนะพระนิพพานไม่อยู่ในภพภูมิที่เป็นรูปภูมิและอรูปภูมิ นะครับอยู่ระหว่างรูปภูมิกับอรูปภูมินั่นคืออะไร คืออะไรลุงตอบไม่ได้เพราะลุงยังไม่เคยไปไง <laughs> แต่ปฏิบัติเองรู้เองเห็นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าพยายามที่จะทึกทักหรือเห็นว่า เทวดาประจำตัวคือกายทิพย์ของเรามันไม่ใช่คนละส่วนกันกายทิพย์ก็กายทิพย์นะครับ เทวดาก็เป็นเทวดากายเนื้อทุกวันเนี่ยที่มีเวทนามีเย็นร้อนอ่อนแข็งมีทุกข์มีสุขมีอะไรสารพัดอย่างเนี่ยนะครับมันเนื่องมาจากว่าอายตนะของกายทิพย์เนี่ยมันไปซ้อนทับกับกายเนื้อได้พอดี นั่นแหละเราจะรับเวทนาที่เกิด จากกายหยาบได้ถ้าเราเคลื่อน กายทิพย์ของเราเนี่ยให้ออกจากกายเนื้อประมาณแค่ประมาณ1 เซนติเมตรเท่านั้นเอง เรารับเวทนาไม่ได้แล้วเหมือนคนใกล้คนใกล้ๆตายเนี่ยนะครับไอตัว กายทิพย์ก็จะเคลื่อนพอเคลื่อนออกมาแล้วเนี่ยก็จะรับความรู้สึกอะไรไปได้จริงๆแล้วคนใกล้ตายจะไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับ ทำนองนี้เป็นต้นนะ ก็เป็นไปไม่รู้สึกคือไม่มีสติอ่ะพูดง่ายๆถ้าตายอย่างคนทั่วไปอ่ะนะครับ ไม่ได้ฝึกเรื่องพระอภิธรรมหรือไม่ได้ศึกษาเรื่องปรมัตถธรรมไม่ได้ลงมือปฏิบัติเนี่ยก็จะตายแบบไม่มีสติก็จะเป็นไปตามวิบากกรรม ซึ่งเข้ามาเสริมซึ่งจะมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนะ ไปเกิดในภพภูมิต่างๆกันไปเกิดนี่คือตัวอะไรตัวกายทิพย์ของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนสภาพทันทีนะครับ เป็นกายใหม่ ในภพภูมิใหม่ตามกำลังของปฏิสนธิจิต นะครับ ซึ่งนั่นแหละเป็นไปตามผลกรรมกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วลุงก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะลุงบอกแล้วว่า ลุงยังเป็นเพียงผู้ศึกษาฝ่ายธรรมะแต่ว่าลุงเห็นเมื่อเช้าเนี่ยไปฟังในคลิป YouTube แล้วตกใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เอามาสอนกันอย่างนี้แล้วเหรอนะครับมัน สอนผิดจุดถูกๆอ่ะนะ จะสอนมิติที่5ลุงฟังตั้งนานกว่าจะรู้ว่ามิติที่5ที่ครูบา แม่หมอสอนเนี่ยนะพ่อหมอแม่หมอสอนเนี่ยมันคือเทวดา มันคือเทวดาประจำตัวซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและผิดเพราะว่าพ่อหมอแม่หมอเหล่านั้นก็อ้างตำราจริงๆสิ่งที่เห็นน่ะ ถ้าหากว่าจิตน่ะยังเป็นจิตในที่ปกคลุมไปด้วยโลกิยะ โลกิยะเจตสิกนะคือจิตฝ่ายอกุศลเนี่ยนะที่มากไปด้วยกิเลสหรือความหลงเนี่ย เห็นนะเห็นจริงแต่จะจริงตามที่เห็นหรือเปล่าอันนี้คือกำลังของโลกิยฌาน ที่ฝรั่งเนี่ยฝึกกันเนี่ยเป็นโลกียฌานทั้งหมด คือมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้บางครั้งก็ตรงบางครั้งก็ไม่ตรงนะครับถ้าอยากจะให้เห็นจริงรู้จริงเนี่ยต้องฝึกตามหลักวิถีทางของโลกุตตรจิตซึ่งมีเฉพาะพระปรมัตถธรรมในศาสนาพุทธเท่านั้นนะครับ ฝากทำความเข้าใจนะครับทุกท่านอันนี้อาจจะได้ อานิสงส์นะครับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังไม่ให้ท่านหลงผิดไปมากกว่านี้นะครับ เราเนี่ยทุกคนน่ะที่เกิดเป็นคนพุทธนะในร่มเงาพุทธศาสนาถือว่ามีบุญมากแล้วที่มีโอกาสได้ พบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ทำไมไม่ศึกษาพระอภิธรรม ให้แจ่มแจ้งพอสมควรแต่กำลัง สติปัญญาตนเองแล้วก็ลงมือปฏิบัติให้มันได้ปฏิเวทคือความเข้าใจอย่างถ่องแท้ นั่นแหละจะเป็นทางเดียวที่จะนำไปสู่การเห็นที่ตรงกับสภาพความเป็นจริงได้คือเราไม่ใช่เรานะครับ ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา นะครับไม่ใช่ตัวตนจึงไม่สามารถบังคับบัญชาให้เกิดหรือไม่ให้เกิด ได้นะครับ มันเป็นไปของมันเองตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสมนะครับ สวัสดีครับ